สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมแอดมินจอหรือว่าโค้ชจอนนะครับก็จะมา แนะนำวิธีการถอนนะครับถอนรายได้นะครับจาก Crowd1 นะครับก็เดี๋ยวจะเอาแบบสั้นๆ นะครับให้กระชับที่สุดนะครับ นี่ครับเราจะมียอด Account ตรงนี้นะครับ Account Balance ตรงนี้นะครับที่เราสามารถถอนได้เลยนะครับแต่ตรงนี้เอารอขายนะครับสำหรับหุ้นนะครับ หุ้นตรงนี้นะครับสำหรับรอขายแต่ส่วนตรงนี้สำหรับ สามารถถอนได้นะเป็นรายได้นะครับ โอเคนะครับเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับก็ไปแตะที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ แล้วก็จะเป็นแล้วก็เข้าไปที่ Account ครับ Account นะครับซึ่งขั้นตอนนี้การจะถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอนเป็น Bitcoin นะครับ ก็ จะคลิกที่ Withdraw to Bitcoin นะครับ Withdraw to Bitcoin นะครับ ถอนเข้าแบงก์ก็ได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะนานใช้เวลานานนะครับแต่ว่า Bitcoin เขาก็บอกว่า เป็นสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเห็นมีรีวิวว่า แค่2วันน่ะก็ได้รับการถอนแล้วผมก็เลยมาลองนะ ถือโอกาสว่างพอดีเลยนะ Withdraw to Bitcoin นะครับ Wallet ก็คือ ตอนนี้นะฮะการ KYC เนี่ยก็คือ เราได้สอนไปแล้วเนาะการ KYC ก็คือการยืนยันบัญชีนะครับได้สอนไปแล้วการจะถอนเงินได้จะต้อง KYC ผ่านก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมมียอด Account Balance อยู่ที่ 488.80 ดอลลาร์ ยูโรนะครับยูโรผมก็จะทำการถอนนะครับการถอนก็มีแบบตรงนี้ฮะช่องนี้ นะครับช่องนี้ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมก็จะถอนหมดเลยนะครับถอนหมดเลย ถอนหมดเลยนะครับทีนี้ช่องนี้ครับ Your address เดี๋ยวผมขอแคปจอก่อนนะครับ Your address นะครับ Your Bitcoin wallet address ก็คือที่อยู่ก็หมายเลขบัญชี Bitcoin นะครับที่เราเคยสมัครไว้ไม่ว่าจะเป็นสตางค์ Bitkub หรือว่า Blockchain นะครับที่เรามีแล้วก็อื่นๆนะฮะ คนที่เคยใช้งานคริปโตเคอเรนซีก็จะเข้าใจอยู่นะครับแต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยติดต่อกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ยินดีแนะนำสำหรับสมาชิกของทีมโค้ชจอนนะครับ โอเคนะ ต่อไปครับเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าการถอนนะครับ สูงสุดนะถอนได้ 2,000 ยูโรต่อครั้งนะครับโอเคก่อนอื่นเลยผมจะไปทำการ เอาเลขนะครับเลข wallet ของ Bitcoin มานะครับอันนี้ก็จะเปิด Bitkub อันนี้จะทำตัวอย่างใน Bitkub ก่อนนะครับว่าเอาเลขมายังไงแต่ว่าผมจะใช้ ตัวเลขนะครับส่งไปที่ Blockchain นะไม่ต้องสับสนนะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็ถ้าเราจะส่งมาที่ บัญชีของ Bitkub นะครับเราก็แค่มาที่ ตรงนี้เข้าแอปมาแล้วก็เลือกที่ wallet ใช่ไหมครับเลือก wallet แล้วก็เลือกฝากครับคือฝากก็คือจะฝากเข้ามาใช่ไหม กดฝากแล้วก็คัดลอกตรงนี้ครับ เนี่ยแค่นี้เองแล้วก็เอาเลขมาวางครับ เอาเลขมาวางแค่นี้นะครับดูให้ครบถ้วนครับว่าเป็นอย่างของผมเนี่ย 35DA เลขท้ายเป็น 8UFM ถูกต้องไหม เนี่ยก็ถูกต้องนะครับก็ เมื่อเรียบร้อยนะครับเราก็กด request withdraw ได้เลย นะครับแค่นั้นเอง นะ request withdraw ได้เลยแต่ว่าผมจะไปเอาเลขของ บล็อกเชนมานะผมชอบถอนไปที่ไว้ที่บล็อกเชนนะครับ ผมก็จะไปเปิดแอปบล็อกเชนของผมนะครับ นะ ก็ต้องเป็นการ receive นะฮะ ก็ ต้องกดรับนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ปุ๊บ กดรับตรงนี้นะข้างล่าง receive นะครับฟึบ แล้วก็เอาเลขเนี่ยบัญชีตรงนี้นะครับ เลขบัญชีตรงนี้ไปนะครับ แต่ว่าผมจะไปเอาเลขอันหนึ่งที่อยู่ใน Bitkub นะไม่ต้องงงตรงนี้ที่ข้ามไปเลยนะฮะ ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราได้เลขนะครับเราก็วางไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ทำการกด request withdraw ก็คือปุ่มสีฟ้าๆตัวนี้นะครับดูจำนวนเงินให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าเราใส่จำนวนถูกต้องไหมนะ 488.8 นะครับกด request ครับ เขาบอกว่าเนี่ยจะได้ในวันที่24 กุมภานะฮะ เขาก็บอกเผื่อฮะบอกเผื่อไว้นะครับ บอกเผื่อไว้ก็ประมาณ4 อาทิตย์เนี่ยเนาะ4 อาทิตย์จะลองกดดูครับ ขึ้นตรงนี้มานะครับก็คือ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนมันขึ้นว่าอะไรตะกี้ Bitcoin transfer confirm code has been emailed to you อ๋อไปที่อีเมลครับ ผมใช้เมลไหนสมัคร ก็จะมีอีเมลเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ย Crowd1 นะครับ confirm BTC withdraw นะครับ ก็จะเข้ามาปั๊บ ผมก็จะมาตรงนี้ อันนี้คือโค้ดสำหรับถอนนะครับ ซึ่งก็โค้ดจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่เปิดเผยได้ก็เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ คัดลอกโค้ดไป นะครับ You have received your request เท่านี้นะครับ โค้ดคือตรงนี้ To confirm นะครับ ก็คือไปที่ withdraw page อีกครั้งนะครับ ก็คัดลอกไปแล้วเนาะกลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็ใส่ ใช่ไหมใส่ช่องนี้ วาง เสร็จแล้ว วางลงไปนะครับ จบ แค่วางลงไปนะครับวางลงไปในช่อง status ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ waiting แค่นั้นเองนะน่าจะใช่ นี่ก็เป็นครั้งแรกในการถอนนะครับเดี๋ยว back กลับมา มีอะไรตอบกลับไหม ไม่น่ามีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากี่วันได้นะครับ โอเคก็เบ็ดเสร็จคงหมดแค่นี้แหละเดี๋ยวกลับไปดูอีเมลอีกทีนึง ไม่มีอะไรแจ้งโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู ว่าเงินเข้าวันไหนแล้วกันเนาะ ทีนี้ก็ไปดูข้างบนนี่เห็นไหมเป็นศูนย์แล้วนะฮะเป็นศูนย์ โอเคครับค่อยมาติดตามครับว่าผมจะได้เงินวันไหนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ผ่านมาแล้วนะครับก็เป็นเวลาวันนี้วันที่6นะครับวันที่6ใช่ไหม นะมาดูนะครับ วันนี้วันที่6นะครับหลังจากที่เราถอนไปเมื่อวันที่3ตอนบ่าย2นะครับซึ่งวันนี้วันที่6ก็ได้รับยอดเงินมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูสถานะกันก่อนนะครับที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Account นะครับแล้วก็ไปที่ Withdraw Bitcoin นะครับเพราะว่าผมสั่งถอนเป็น Bitcoin เนาะ นะครับ แล้วก็นี่เลยเลื่อนไปดูด้านล่างครับด้านล่างนี่ status คือ done แล้วก็คือ ส่งเงินให้แล้วนะครับ ก็เนี่ยถอนเมื่อ วันที่3นะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเข้ามาช่วงเช้าตอนนี้เพิ่งเที่ยงนะตอนเที่ยงก็ น่าจะเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วแหละนะครับน่าจะเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วน่าจะประมาณตอน 10 โมงเช้าหรือเปล่านี่แหละนะครับก็ตีว่า 7 8 4 5 6โอเคก็แปลว่า3วัน เนาะ3วันทีนี้จะเช็คได้ยังไงพอดี ผมไปเช็คที่แอป นะครับ เช็คที่แอปนี้ เพราะว่าผมโอนเข้ามาที่บล็อกเชนนะครับ ให้ส่งเข้ามาที่บล็อกเชนแต่ว่า แอปมันเช็ค เขาเรียกว่าอะไรนะ เช็ค ในส่วนของ เนี่ยกิจกรรมสถานะตรงนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะ เนี่ยขึ้นถ่ายเป็นจากกล้องนะไม่รู้ว่าจะ capture หรือเปล่า นะ นี่ฮะ ก็คือ นี่ครับได้รับนะฮะเดี๋ยว เราเป็นแบบได้รับดีกว่า สถานะได้รับนะฮะก็เนี่ย ได้มาที่ นะครับ527เนื่องจากว่าเราถอนเป็นยูโรนะ เราถอน488ยูโรนะครับ แล้วได้มา527นะครับอันนี้คือยอดที่เข้ามานะดูเวลาก็ นี่ฮะวันที่6นะครับวันที่6เวลา9นาฬิกาของน่าจะของไทยนะเวลาเนี้ยนะครับเวลาน่าจะของไทยประมาณ9โมง โอเคเดี๋ยวจะ แบ็กกลับไปที่ เนี่ยเครื่องคิดเลขนะครับ ถ้า488นะครับ มันคูณ38นะก็ประมาณ 18,000 แล้วกันเนาะที่ถอนเป็นยูโรนะครับแต่อันนี้มันได้มาเป็น อะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นดอลลาร์นะครับเป็นดอลลาร์สหรัฐ USD นะครับก็ลองคูณ30ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับแล้วถ้า มันเป็นยอดจำนวน 0.547 บิตคอยน์เนี่ยเดี๋ยวไปเช็คที่ Bitkub เลยก็ได้ นะลองดู 0.547 บิตคอยน์ เทรดนะครับแล้วก็ เอาราคานี้ก่อนนะครับ 0.547 ก็ประมาณ 16,000 นะฮะ ประมาณ 16,000 นะครับ ก็ราวๆนี้ นะก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเทียบตรงไหนบ้างเนาะแล้วก็มีการหักค่าธรรมเนียมหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ยังไม่ทราบนะครับพอเห็น ว่าสามารถกดถอนได้ก็กดถอนเลยนะครับ ก็โอเครับได้นะครับ รับได้ นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็คงหมดแล้วนะครับ ก็คือสรุปแล้วคือใช้เวลา 3 วันนะครับ 3 วันถอนบิตคอยน์นะครับ เข้าภายใน 3 วันนะอันนี้คือไม่ได้ confirm ว่ามันจะ 3 วันนะครับ อาจจะมีช้าบ้างเร็วบ้างก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ของธนาคารนะครับ ถ้าถอนเข้าธนาคารไทยนะครับ ถอนเป็นเงินสดเข้าธนาคารไทยก็ นั่นแหละครับเขาตั้งไว้ที่ 4 สัปดาห์นะครับ 4 สัปดาห์ นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการถอนนะครับ และตอนนี้ก็มีผู้ที่สมัครเข้ามาตามหลัง หลังจากที่ผมสมัครไปนะครับ ก็ 370,000 คนละ นะครับ แล้ววันนี้ก็เพิ่งมันเป็นตรงกับวันพฤหัสเนาะ ก็เพิ่งกด redeem ไปนะครับ ได้หุ้นมานะครับ อ่ะก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการถอนนะครับ สวัสดีครับ